เข็ดแล้วอ่ะไม่อยากทำอีกแล้วแต่พอมาเจอของด็อกเตอร์นี่ก็แบบ ก็จะลองอีกสักครั้ง แม่คิดว่าการทำก็ต้องมีเจ็บบ้างแต่ต้องให้มันเจอกับตัวเองก่อนเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ามันเจ็บหรือมันไม่เจ็บ
รอบนี้ต้องมาท้าพิสูจน์ด็อกเตอร์ไปเรียบร้อยเป็นไงบ้าง เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เราต้องทำให้คนที่มีฝันร้ายเนี่ยลืมฝันได้
ค่ะ
ภูมิใจมากเป็นความสุขที่ด็อกเตอร์สามารถทำให้คนที่กลัวการศัลยกรรมเนี่ย ก้าวผ่านมาเรียบร้อยได้เป็นจำนวนมากมหาศาลเลย
ที่นี่มั่นใจเพราะว่าดูแบบคลิปคนอื่นเขาเยอะค่ะก็รู้สึกว่าแบบออกมาก็แบบภูมิใจดีใจค่ะ ค่ะขอบคุณท่านดร.มากนะคะที่ให้โอกาสและก็มาทำคลิปนี้เพื่อให้แบบ ประชาชนมีความรู้อย่าตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมขอบคุณมากค่ะ ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ